สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คีรีมาลา จังหวัดราชบุรีนะคะ อยู่ที่อำเภอสวนผึ้ง ที่นี่นะคะก็จะเป็นลานกางเต็นท์แคมปิ้ง แล้วก็มีในส่วนของบ้านพัก นอกจากนี้ก็ยังให้เช่าสถานที่จัดกิจกรรมดนตรี มินิคอนเสิร์ตหรือว่า folk song อะไรพวกนี้ด้วยค่ะ ลืมแนะนำตัวไปเลยนะคะ หนูชื่อหนิงนะคะ อายุ ยี่สิบสอง ปี ก็ทำเพจนี้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นแอดมินเพจ เป็นเอ่อทำช่อง YouTube ทำคนเดียวนะคะ แล้วก็จะมีพ่อกับแม่เป็นฝ่าย support พาไปเที่ยว หรือไม่ก็บางทีก็ไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะ คอนเซปต์ก็คือตามชื่อช่องเลย พาใจไป ไปไหนก็ได้แค่พาใจของเราไปนะคะ แล้วก็พาเงินไปด้วย <laughs> ต้องมีเงินนะคะ เวลาไปเที่ยว นี่นะคะ ก็ให้พ่อขับขึ้นมาจอด เดี๋ยวเราจะจอดกันตรงนี้นะ แล้วก็อยู่ด้านหลังก็จะประมาณนี้ พี่เขาบอกว่าฝั่งนั้นเป็นเขากระโจมนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นเขาแหลม เข้ามาเลยตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงยี่สิบ ฟ้าก็ยังสว่างอยู่ฝนตั้งเขามาแล้ว จริงตอนนี้ฝนก็คือปอยแล้วนะ แต่ยังถ่ายได้อยู่ เอ่อ เห็นพี่เขาบอกว่าฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งภูเขาที่เราเห็นอยู่เป็นวิวของเขาแหลมนะคะ ฝั่งเป็นฝั่งของเขาแหลม นี่ค่ะ อันนี้เป็นลานกลางเต็นท์โซน เอ นะคะ แม่กำลังทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดู มีอะไรกิน แม่ทำอะไรกินคะวันนี้เมนู
ย่างเสือร้องไห้ เนื้อเสือร้องไห้ค่ะ
ก็คือเตาสู้ชีวิตมาก ใช้มาหลายทริปแล้วนะคะ แต่ว่าดี
สั่งใน Lazada ได้นะ สองร้อยห้าสิบเอง
พิกัด Lazada กับแอปส้ม <laughs> แต่เขาก็ใช้เยอะนะแบบนี้น้องหนิงเห็นนะ ก็อุปกรณ์แคมปิ้งส่วนใหญ่นะคะเนี่ยใช้เป็นของแบรนด์ เค ทู อันนี้คือเขาไม่ได้เข้านะคะ แต่ว่าซื้อจากความชอบส่วนตัวเลยก็คือว่ามันเป็นแบรนด์ที่คุณภาพดีนะสำหรับหนิงนะหนิงชอบ แล้วก็ราคาเนี่ยก็คุ้มค่านะคะ ก็มีกระติก แล้วก็มีเก้าอี้ โต๊ะอะไรพวกนี้ แล้วก็มี tarp เต็นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้เอาเต็นท์มา เพราะว่าเราก็นอนในรถ อันนี้ก็จะเป็นด้านในรถนะคะ นี่ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกเป็นคลิปรีวิวรถอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นรถที่ซื้อมือสองมาแล้วก็เอามา renovate เพิ่มนะคะ แต่จะทำคลิปแยกเป็นรีวิวรถแคมปิ้งด้วยนะ นี่เลยวิวก็จะแผนแผนกล้องให้ดู นี่นะคะก็พาน้องหมามาด้วยนะคะ หมาแก่ <laughs> น้องแก่แล้ว ชื่อหมูหยองนะคะ เป็นเบาหวานด้วย แล้วก็แบบเบาหวานขึ้นตาก็เลยตาบอด น่าเอ็นดูไหม มันก็มองไม่เห็นนะคะ แต่ก็เอามันมาเที่ยวด้วย เดี๋ยวมันอยู่คนเดียวไม่ได้ เช้าแล้วนะคะทุกคน เมื่อคืนลืมถ่ายคลิปก่อนนอนด้วย คือแบบว่ากินเสร็จแล้วอาบน้ำแล้วก็คือก็ง่วงมาก นี่สภาพผมตอนตื่นมันก็จะ <laughs> จริงๆตื่นตั้งแต่ตีห้านะคะ แต่ว่า แบบโมเดตั้งกล้องถ่ายทำแบบอะไรเงี้ย ใช่ เดี๋ยวพาไปดูจุดชมวิวดีกว่า ที่นี่เขามีจุดชมวิวด้วยนะ บรรยากาศตอนเช้าก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูจุดชมวิวกัน นี่เลยจุดถ่ายรูปชมวิวได้ด้วย
ต้นทรคนนะ
พามาดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยแบ่งเป็นสองโซน ข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์โซนบีนะคะ จะอยู่ตรงกลางนี่เลย แล้วก็ มีห้องน้ำติดกับโซนนี้ด้วยนะคะ อยู่ตรงนู้น จริงๆมันใกล้กว่านี้นะ แต่ว่าใช้เลนส์วายเฉยๆ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเวทีดนตรีแบบว่า folk song เงี้ยค่ะ เห็นพี่เขาบอกว่า จะมีช่วงปลายปีนะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งชม ติดกับตรงเวที folk song ก็จะมีเป็นเหมือนบาร์นะคะ แล้วก็มี coffee ด้วย นี่เลย ตรงนี้ก็สามารถกางได้หมดเลยนะคะ ริมสระน้ำ ที่นี่นะคะ เขาจะมีเป็นบ้านพักด้วยนะคะ ส่วนบ้านพักก็จะอยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านใน สำหรับทริปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากดูรีวิวเพิ่มเติมแบบลงรายละเอียดเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Page นะคะ เดี๋ยวหนิงจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ไปค่ะ เดินทางกลับกรุงเทพกันนะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สองของช่องก็อาจจะยังไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าหนิงยังตัดคลิปไม่ค่อยเก่ง แต่ก็จะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันทริปหน้าค่ะ